เมื่อต้องวิ่งจากหลายทิศทางคุณต้องมีรองเท้าที่จะช่วยเพิ่มความมั่นคงในระหว่างการเคลื่อนไหว เทคโนโลยี Trusstic ของพื้นรองเท้าแบดรุ่นนี้จะช่วยลดการบิดตัวไปมา ตอบสนองต่อการเปลี่ยนท่าได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่พื้นรองเท้าชั้นนอกนั้นทำงานร่วมกับเทคโนโลยี Asics อื่นๆ เพื่อรองรับการเคลื่อนที่ได้หลายทิศทาง โดยมีการออกแบบพื้นรองเท้าใหม่เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น ทำให้ขยับตัวบนสนามในแนวทแยงมุมได้ดีมากขึ้นถือเป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับรองเท้าแบดมินตันในกลุ่ม Gel Blade ไปอีกขั้นค่ะ อีกหนึ่งรองเท้าแบดรุ่นฮิตในกลุ่ม Gel Blade ที่เหมาะสำหรับใช้เล่นแบดหรือสควอชมากขึ้น เพราะมีน้ำหนักเบาและมีพื้นยางแบบ AHA Plus สามารถเกาะยึดพื้นได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดโดยด้านในถูกแทนที่ด้วยแผ่นรองพื้นรองเท้า Ortholite แบบถอดได้มีคุณสมบัติช่วยถ่ายเทความร้อนออกจากรองเท้า ให้ความรู้สึกสบายเสริมด้วยวัสดุชั้นกลางทำจากโฟม อี วาลดการกระเทือนและเด้งกลับได้ดี ในขณะที่พื้นรองเท้ามีเทคโนโลยีเจลและ Trusstic เพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและมั่นคงค่ะ รองเท้า Gel Rocket เก้า จะช่วยให้คุณเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ในสนามได้อย่างมั่นใจ ด้วยเทคโนโลยีดูดซับแรงกระแทกและให้การรองรับในการเคลื่อนไหวได้หลายทิศทาง เพราะมีเทคโนโลยี Trusstic เป็นส่วนประกอบสำคัญบริเวณส่วนกลางของรองเท้า ช่วยให้นักกีฬาเปลี่ยนท่าทางด้วยความเร็วสูงได้โดยไม่ต้องกลัวเท้าบิด นอกจากนี้พื้นรองเท้าชั้นกลางยังทำจากวัสดุที่มีความเบา นุ่มและมีการดีดตัวกลับเป็นพิเศษช่วยให้คุณได้รับแรงส่งอย่างเต็มที่ในขณะวิ่งข้ามสนามค่ะ การจะเอาชนะคู่ต่อสู้ในสนามแบดมินตัน คุณจำเป็นต้องมีรองเท้าที่ดี เราขอแนะนำรองเท้าแบด Asics รุ่น Gel Blade สิบ ที่โดดเด่นด้วย upper วัสดุสังเคราะห์และผ้าตาข่ายซึ่งเพิ่มความทนทานและให้ความรู้สึกเบาสบาย นอกจากนี้ยังใส่เล่นสควอชหรือกีฬาคอร์ตชนิดอื่นๆได้อีกด้วย ภายในพื้นรองเท้าชั้นกลางทำจาก อี วาประกบกับเทคโนโลยีเจลให้การเคลื่อนไหวที่สบายเท้าลดแรงกระแทกเสริมด้วยเทคโนโลยี Trusstic ช่วยควบคุมตำแหน่งเท้าของคุณให้มั่นคงที่สุดในขณะลงแข่งค่ะ รุ่นนี้ตอบโจทย์สำหรับนักแบดมินตันชายที่มีสไตล์การเล่นเน้นกระโดดสูงแล้วตบหรือวิ่งทั่วคอร์ตเพราะมีจุดเด่นในเรื่องของความคงทนและการดูดซับการกระแทกที่ดีเยี่ยม โครงสร้างด้านบนผลิตจากวัสดุที่ยืดหยุ่นสูง น้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดีโดยมีเทคโนโลยี P-Guard ป้องกันการเสียดสีกับพื้นสนามส่วนพื้นรองเท้าชั้นกลางมีวัสดุฟลาโฟมช่วยเพิ่มการดีดตัวในทุกย่างก้าวทำให้เคลื่อนไหวแบบหลายทิศทางได้อย่างรวดเร็ว สามารถวิ่งจากเส้นขอบด้านหลังสนามไปยังตาข่ายด้านหน้าได้อย่างสบายๆเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด